เรามาทดสอบเสายากิกันครับ Mavic Air 2 เดี๋ยวเราทดสอบนะครับ รอบแรกไม่ต้องใส่ ตัวขยายสัญญาณนะครับ เสายากินะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> นี่ตัวนี้ นะครับ เรายังไม่ใส่นะครับ จะ test ใน Mavic Air 2 นะครับ ดูว่าจะใช้ได้ผลไหมนะครับ เรามา test ระยะไกลกันครับ ไปเลย
Take off. The home point.
โอเค รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่เสา booster นะครับ ขยาย แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่เสาตัวนี้นะ เห็นไหมเอ่ย นะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
Take off.
สรุปคือเสายากิตัวนี้ใช้ไม่ได้ผลใน Mavic Air 2 นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ